ไม่ใช่แม่จริงๆของเขาหรอก เป็นพวกแม่นมที่ดูแลเขามาตั้งแต่ชาติก่อนๆ ลูกคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นลูกเทพไง
ลูกเทพ หมายความว่ายังไงคะ คือดีใช่ไหมคะลุง ผ้ายันที่เธอให้มา มีของหรือมีอะไรไม่ดีหรือเปล่า
นี่อะไร
ผ้ายันของพระน่ะ แม่เอามาปิดไว้ในห้องลูก เพื่อกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะลูก ชอบนักนะไอ้เรื่องปิดบังเรื่องมีความลับเนี่ย
คุณมีอะไรอยากจะให้อาจารย์ช่วยก่อนไหม บอกได้เลยนะ
ผมมีเอกสารให้อาจารย์เซ็นครับเรื่องทุน
โจม
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้าไปวุ่นวายในห้องลูกมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา คุณนี่ก็วุ่นวายจริงๆ
มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณหยศ ลูกคุณ พาผู้ชายมานอนถึงในบ้าน
แค่จะพูดห้ามหนูไว้ให้ไปมีเซ็กพ่อยังไม่กล้าพูดเลย
อาจารย์เคยโดนใครดูถูก แล้วรู้สึกแค้นมากๆไหมครับ
แม่ทำให้หนูเกิดมาทำไมเนี่ย ถ้าแม่ทำให้หนูมีความสุขไม่ได้แม่ทำให้หนูเกิดมาทำไม หนูไม่ได้ขอมาเกิดนะ